เบิ่งพี่น้อง สามีบอกว่าอยากกินต้มมาม่า โอ้ย กะสิบอกว่าเฮ็ดบ่เป็นมันกะสิโพด อีหยังเขาก็เฮ็ด ผ้าเขาก็ซัก จานเขาก็ล้าง ลองเบิ่ง ลองเบิ่งสักตั้งหนึ่งเนาะ แค่ต้มมาม่ามันสิยากตายหยังเนาะ ต้มไปก่อน ไส้กรอกก็ใส่ตั้งสองอัน หั่นจั่งใดล่ะไส้กรอกนี่ เอาแม่งจั่งซี้แหละ มันจั่งบ่ได้กินหลายคำ บ่ต้องถามหาเด้อเขียงน่ะ บ่มี บ่มีเขียง เอาจั่งซี้แหละ สิใส่น้ำประปาต้มให้ซะบ่น้อ จั่งสิบ่เปลืองน้ำ ก็สิโพดเนาะ เอา แล้วแต่จั่งซี้เด้อ ผักบ่ บ่ต้องถามหา บ่มีผัก บ่ต้องใส่ มันเปลือง เอาจั่งซี้แหละ แล้วละเด้บัดนี้นะ บ่ได้ยากเด้ล่ะเนาะ แค่ต้มมาม่า ผักก็บ่ต้องใส่ แล้วละเด้อ บ่ต้องต้มโดน เปลืองแก๊ส อันนี้ก็ต้นทุน ไส้กรอกสองดุ้น ดุ้นละ 10 บาท 20 บาท มาม่าอีก 8 บาท 28 บาทละเปลือง พอแล้ว ใส่แค่นี้แหละ ต้มแล้วละเด้อพี่น้อง ต้มมาม่า เบิ่งเอาเด้อ ง่ายๆ